สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวอำเภอเดชค่ะพี่น้อง บรรยากาศน้ำท่วมค่ะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อค่ะ เนื่องจากบ่สำบายค่ะพี่น้อง แพ้อากาศเนาะค่ะ แพ้ก็มาแพ้อยู่บ้านเฮาเนี่ยจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ลืมกินยาแก้แพ้ไว้เนาะค่ะ เพราะว่ามาฮอดปุ๊บกะฝนตกทุกมื้อค่ะพี่น้อง กะลุยฝนจับกะปูนำแน่เนาะจ้ะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เพราะว่าเป็นไข้แฮงค่ะพี่น้อง บ่แม่นโควิดเด้อค่ะ มื้อนี้สาวอำเภอเดชก็จะพาพี่พาน้องเนาะจ้ะ มาหักเอาหน่อไม้ไปต้มค่ะพี่น้อง อยากกินต้มหน่อไม้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าหรือว่า FC เนาะค่ะ ที่เข้ามาทักถามสาวอำเภอเดชเนาะค่ะ เกี่ยวกับหน่อไม้เนาะจ้ะ ว่าสาวอำเภอเดชมีหน่อไม้ขายบ่ช่วงนี้ ช่วงนี้หน่อไม้บ่ทันมีขายค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะค่ะ เนื่องจากว่าน้ำท่วมแฮงเนาะจ้ะ มื้อนี้น้ำก็ได้ลดลงแล้วค่ะพี่น้อง ลดลงช่วงเช้าค่ะ ประมาณเที่ยงๆ ก็ขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าจะพาพี่พาน้องฟ้าวมาหักหน่อไม้ค่ะพี่น้อง อยากมา อยากมาค่ะ แต่ว่าน้ำมันท่วม หน่อไม้บ่โผล่เนาะค่ะ คือแบบบ่เห็นกอไผ่แล้วก็บ่เห็นอิหยังเลยค่ะพี่น้อง ท่วมคักท่วมแน่ หลังจากที่ส่วงแล้ว ส่วงไข้แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย จะพามา เอ้ย คือมืดแท้พี่น้อง นี่ค่ะ เห็นแหนงแวบๆ แหนงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นกันบ่พี่น้องเอ้ย นี่แหนง สาวอำเภอเดชจะพาหัก โอ้ย เสียดาย หน่อแหม ตันๆ จ้ะนี่ แต่ว่าก็บ่ทันยาว เอาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง ก่อนนี้บ่ได้ตั้งกล้องเด้อจ้ะนี่ นี่ค่ะ งามๆ อู้ย พี่จ้ะหน่อ หน่อใหญ่ๆ จ้ะ เพราะว่าจ่งไว้ แล้วยามนี้มาบ่ได้ค่ะพี่น้อง น้ำท่วมค่ะ ท่วมแฮง เดี๋ยวจะพาหักเอาเลยจ้ะนี่ กินหน่อไม้ค่ะพี่น้อง นี่ก็เลย น้ำท่วมแบบคักจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปต้มแจ่วเนาะจ้ะนี่ นี่ค่ะ แหนงนี่ อู้ จะแม่นงาม จะแม่นอวบเด้อจ้ะ ถ้าน้ำบ่ท่วมนี่ออกหลายเด้อจ้ะนี่ เสียงกะแปลกๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นหวัด แต่ว่ากะเซาแล้วจ้ะ โอ้ย ลุยน้ำหักแหนงหน่อไม้ไปต้มค่ะพี่น้อง ปาดแหนง แหนงแบบนี้ล่ะจ้ะ แซ่บ ปื๊ด อ่อนๆ จังซี้ต้ม หวานๆ จ้ะ หน่อไม้นี่ แต่ละหม่องเนี่ยน้ำท่วมเด้อค่ะ บ่ค่อยออกบางกอ ชึบ อุ้ย มึงจ้ะ หน่อแม่ งามๆ จ้า กอนี่เหลือแหนงเดียวจ้ะนี่ น้ำพัดขี้เหื่อมาเต็มกอไผ่อยู่จ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะ งามๆ จ้ะ แหนงจ้ะ ถุงมือก็ใส่บ่ได้ดอกจ้ะ มันเปียกน้ำ ปาดแหนง นี่จ้ะ คือมืดแฮงแท้พี่น้อง ฝนจะมาอีกแล้วจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ แหนงงามๆ ฝนจะมาอีกแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ผลงานค่ะพี่น้อง จะให้เบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง เทิงได้ต้มเทิงได้แกงค่ะพี่น้อง ก็จะพาพี่พาน้องเนาะจ้ะมาปิดคลิปค่ะพี่น้องจ้า มืดมาแล้วจ้ะ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่สาวอำเภอเดชพาพี่พาน้องเนาะจ้ะ ตัดหน่อไม้แล้วค่ะพี่น้อง ก็แล้วบ่ดีปานใดค่ะพี่น้อง มืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะ ก็จะพาพี่พาน้องเนาะจ้ะ มาปิดคลิปก่อนค่ะพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชนำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า